นี้มาถึงลุงจิมบ้างครับผมลุงรอนานแล้ว อยากพูดแล้วครับลุง
ลุง
อยากแล้วครับ
อยากแล้วใช่ไหมฮะทุกคนนะครับหลาย
ใช่
ๆ คนที่ได้ดูแล้วนะครับผมก็จะมีคำถามว่าทำไมลุงชอบตัดสินใจแบบนี้ อยากจะถามจังเลยนะครับผมลุงคิดยังไงบ้างครับผมการตัดสินใจของลุงใช่ครับ
เอาเลยเหรอพี่เวฟ <laughs> ก็อย่างแรกคือดีใจก่อนนะที่ว่ามีคนเข้าไปพูดคุยในโลกโซเชียลหรือว่า ความคิดเห็นเป็นยังไงลุงจิมไม่น่าทำแบบนั้นลุงจิมไม่น่าทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่านี่คือมัน success แล้วในสำหรับ การทำซีรีส์ของเราอะไรเงี้ย
อือฮึ
ถ้าถามว่าเหตุผลของลุงจิมมันคืออะไรที่การตัดสินใจแบบนั้นนะผมรู้สึกว่า ตัวละครแต่ตัวละครมันมีเหตุผลของเขาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งตัวละครของจิมเองอ่ะเขาไม่ได้ถูก100%และเขาก็ไม่ได้ผิด100%
อือฮึ อ่าฮะ
ครับผมแล้วตัวละครต่างๆที่เข้ามาหาลุงจิมเหมือนเป็น mirror เหมือนเป็นแบบว่ากระจกสะท้อนให้ลุงจิมได้คิดอะไรบางอย่างมัน fact คิดแบบ ข้อทัศนคติใหม่อะไรบางอย่างที่ทำให้ลุงจิมคิดได้
อือฮึ อ่า
ใช่
แวบแรกตอนมาเจอคนเมาอย่างคุณเหวินนอนหลับอยู่ที่ร้านเนี้ย
ฮะ
เออในใจตอนนั้นมันคิดอะไรวะ
ต้องได้แล้วแหละ
เอางี้
อ้าว
คือ
เหวินยังไงอ่ะ
ก็โอ้โห
ก็คนเล่นเป็นเหมือนมันแซ่บ
เฮ้ยพวกเรากลับไหม พวกเรากลับแล้วก็ให้เขาอยู่กันสองคน
โทษนะลุงจิมแซ่บกว่าถ้าลุงจิมไม่แซ่บบทไม่ติดใจ
อ๋อ
ตาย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 สองคน เราปล่อยกันอยู่สองคนเลยไหม